PDN จอมขุนหมูเขาเรียกกันนะแฮชแท็ก PDN จอมขุนหมูนี่ครับแฮชแท็กมาเลย หนึ่งพัน กิโลนะครับผมอ่าเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับใช้เงินในการแปรรูป สองหมื่นเก้าพัน นะครับกดแปรรูปไป สาม สอง หนึ่งสกิปปังโตสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับลูกชายผมนะครับผมก็คือไอ้จุ้ยนั่นเองเอาจุ้ยสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้อยู่กับเกมอะไร
วันนี้เราอยู่กับเกม HappyHogs นะครับผม
HappyHogs คือเกมอะไร
แฮปปี้คนเลี้ยงหมูในโทรศัพท์ครับผมนะ
เขาจ่ายเลยป่ะ
เขาไม่ได้จ่ายครับผมนะ
เอ้ยลูกขอบคุณมากที่ช่วยขายของนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาทำการ
อ้าวพ่อครับ
เอ้ยยังพอก่อนเนี่ยกูต่อยแม่งเลยเป็นไงมึงก็ชอบให้กูใช้ความรุนแรงไอเวนจุ้ยชิบหายโอเคให้จุ้ยนั่งตรงนี้นะผมให้จุ้ยนั่งก่อนแล้วกันนะ จุ้ยโอเคนะครับมาทำการเข้ามาเล่นเกมกันดีกว่านะครับผมอันนี้ อยู่กับเกมเจ้าเก่านาเดมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะครับผมนะวันนี้ที่บอกว่าคุยกันว่าสัญญากันไว้นะว่าจะมาเติมให้ดูโอเคจัดให้นะเอาลองดูลองดูไม่เสียหายอะไรนะครับผมนะภารกิจของเราตอนนี้ก็คือเราจะต้องเติมตังค์แล้วก็นำของต่างๆมาทำการอัพน้องหมูนะอ่ะตอนนี้มาดูที่ร้านค้าก่อนเลยดีกว่าแล้วก็มาดูที่ item แล้วเลื่อนไปบนสุดนะครับเอ่อของในการเร่งโตเนี่ยมันราคา สองหมื่น เลยนะฮะ สองหมื่นแปดพัน นะค่อนข้างที่จะแพงเห็นไหมครับผมนะยาเร่งโตตัวนี้แล้วก็เอ่อยาเพิ่มพลังหมูหรือว่ายาเร่งคลอดเนี่ยจะค่อนข้างแพงนิดหนึ่งเห็นไหม หมื่นเก้าพัน แต่ถ้าหากว่าคุณมีเพชรนะครับผมนะอ่ะคุณก็สามารถที่จะใช้เป็นยาเร่งโตระดับสูงได้เห็นไหมเออใช้เป็นสามสิบเพชรนะครับผมนะซึ่งสามสิบเพชรเราจะหาที่ไหนมาที่ดูที่โปรโมชั่นนะครับผมนะอ่ะหรือว่าคุณคุณจะหาเพชรฟรีก็ได้นะถ้าอยากจะได้เพชรฟรีก็ภารกิจนะครับไปที่ภารกิจเนี่ยมากดรับที่ภารกิจได้เห็นไหมอ่ะก็จะมีเพชรฟรีเออขโมยหมูตัวยงขโมยหมูเพื่อนสิบครั้งเออผสมพันธุ์หมูสิบครั้งอะไรเงี้ยเอออัพข้อไปถึงเวลสามนะรายวันก็มีเห็นไหมเออก็คือเก็บเหรียญทั้งหมดสามสิบครั้งนะครับเออล่าภารกิจให้ครบอะไรประมาณนี้นะมันก็จะทำให้เราแบบว่าได้เพชรฟรีอะไรเงี้ยแต่เพชรฟรีก็เป็นมูลค่าที่ค่อนข้างไม่เยอะมากแต่ก็พอทำให้เราแบบสามารถอยู่ได้นะครับผมนะโอเคแล้วก็มาที่ร้านค้านะแนะนำว่าถ้าถามว่าเอาเพชรไปซื้ออะไร เอ่อเพชรอะพวกเพชรแนะนำว่าไปซื้อเออยาเสริมเสริมเนี่ยยาเสริมอาหารหมูแดงเห็นไหมเป็นอาหารเสริมหมูแดงนะซื้อนี้ดีกว่าหรือว่าซื้อนมก็ได้นะนมนมมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มเข้ากับอาหารเสริมอาหารเสริมก็คือซื้อมันเสียแค่หกมันคุ้มสุดนะครับผมนะเออใช้นี้ไปเลยดีกว่านะครับใช้นี้ไปเลยดีกว่านะโปรโมชั่นของเราก็คือมีแพ็คครับแพ็ครายวันก็คือเป็นแพ็คอันนี้นะครับผมอันแรกก่อนเลยดีกว่าแพ็คอันแรกเอาผมไปกดเติมแป๊บนึงขออนุญาตนะครับใช้ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาทได้อะไรบ้างดู detail นะครับเป็นไงแพ็คเร่งโตสองอันแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็อันเนี้ยเอ่อทั้งหมดห้าสิบเก้าบาทได้เป็นน้ำยาปรับยีนนะครับผมนะอ่าแล้วก็ร้อยร้อยสิบเก้าบาทได้ยาเร่งโต เอ่อแค่สองอันเหมือนกันโอ้โหยากเหมือนกันนะ ถามว่ายากเหมือนกันคือเป็นเกมที่ต้องใช้เวลาเอาตรงต้องเกมที่ต้องใช้เวลานะครับโอเคแพ็คเงินนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะยังสำหรับผมก็ เงินไม่ได้หายากขนาดนั้นนะผมว่านะน่าจะ น่าจะไม่เหมือนตอนที่ closed beta ที่แบบว่าเออยัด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 ขนหมูแล้วได้เงินเยอะๆอะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคแล้วก็แพ็คเพชรครับผมนะเนี่ยแพ็คเพชรเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้นะครับผมนะนี่ร้อยสิบเก้าบาทได้กี่เพชรได้สองร้อยเพชรนะครับโอเคทำการใช้สองร้อยเพชรมาเลยซื้อมาเลยครับผมนะงบอะผมไม่อยากจะตั้งให้มันเกินสามร้อยบาทในการเติมเพราะว่าเก็บตังค์ไว้แดกข้าวดีกว่านะ <laughs> อะไรอย่างนี้เออไม่ใช่ว่าเก็บตังค์ไว้แดกข้าวดีกว่าคือเก็บตังค์ไว้แดกข้าวด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ทำการให้อาหารไประหว่างนี้นะให้อาหารน้องหมูไปนะครับแล้วก็มีเพชรสองร้อยแล้วครับมาดูที่ร้านค้านะว่าควรจะใช้อะไรดีอ่ะตอนนี้เหมือนเหมือนเพชรเราสินค้าหมดแล้วเราเติมไปแล้วเห็นไหมแล้วก็แพ็คอาหารแพ็คอาหารสองร้อยเก้าสิบเก้าได้ได้เจ็ดสองกระสอบอันนี้ก็น่าสนนะเป็นอะไรที่น่าสนเหมือนกันอ่ะไม่เกินสามร้อยผมก็เอาเป็นแพ็คเพชรนี่แหละผมว่าแพ็คเพชรเนี่ยน่าจะดีสุดนะครับแพ็คเพชรนี่น่าจะคุ้มสุดอ่ะร้อยยี่สิบบาทห้าสิบเก้านะครับผมนะเออห้าสิบเก้าบาทได้ร้อยยี่สิบเพชรไม่ใช่ร้อยยี่สิบบาทอ่ะทำการเติมไปอีกนะครับผมนะโอเคดำเนินการมานะครับตอนแรกว่าจะไม่เติมแล้วจริงนะแต่ว่าแบบเออ มีน้องบอกว่าเอาสักหน่อยนะสักหน่อยก็ได้พี่สักหน่อยเราต้องต้องจัดให้ดูสักหน่อยละอ่ะกูขยี้ให้เลยนะครับกูเติมให้เลยนี่หกสิบเพชรนะครับผมนะยี่สิบเก้าบาท <laughs> เติมแบบราคาย่อมเยาวพอนะเออเติมแบบราคาเบาๆไม่ต้องแบบไปแรงมากนะทุกคนนะขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ที่ไม่อู้ฟู่เหมือนเมื่อก่อนนะครับผมนะถ้าอู้ฟู่เหมือนเมื่อก่อนกูคงไปเติมแพ็คไหนวะเนี่ยนะครับผมนะกูไปบวกเพชรดิเนี่ยกูคงเติมแพ็คสามพัน <laughs> พันห้าร้อยเพชร what the fuck ครับผมนะเออพันห้าร้อยเพชรนี่คือเป็นตอนที่โคเบต้าเขาแจกวันละพันเพชรเลยนะก็จะดีหน่อยนะครับอันนี้โอเคเรามีสี่ร้อยเพชรละสี่ร้อยยี่สิบสองเพชรใช่ไหมครับผมนะอืม เรามาทำการใช้เอ่อยาเร่งโตเนี่ยมันไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าสิบสองสิบสองขวดจะเท่าไหร่วะ สิบสองขวดเท่าไหร่วะสามสิบเป็นสามร้อยสิบสองขวดไม่อยากใช้แล้วจริงไม่อยากใช้เลย <laughs> ไม่อยากใช้ยาเร่งโตเลยเออนะครับหรือว่าเราเราซื้อแค่นี้พอ ซื้อแค่สี่ขวดพอแล้วกันนะฮะ โอเคผมซื้อแค่สี่ขวดเพื่อที่จะเอามาเร่งโตไอ้เจ้าหมูตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่เร่งโตเจ้าหมูนี้เพื่อเพื่อเพื่อที่ให้คนอื่นมาผสมพันธุ์ได้เราก็ได้ได้ตังค์ด้วยนะครับผมนะเร่งโตไปนะครับเราเร่งโตน้องหมูเลยนะครับ เร่งโตน้องหมูไป นี่ครับโอเคเริ่มเริ่มน้องหมูเริ่มโตแล้วนะครับผมนะเร่งโตไป หมดครับยาเร่งโตหมดอ่ะประมาณนี้แล้วก็จ้างเช่ายามไป นะกันกันโดกันโดหมูนะครับผมนะโอเคแล้วก็ เอ่อเช่าชาวไร่ด้วยเอ่อช่วยให้อาหารน้องหมูตลอดนะครับเช่าไปเลยนะครับโอเคแล้วก็ทำการขุนมันเลยนะครับทีนี้อ่ะหิวน้ำก็ให้แดกน้ำไปกดให้มันแดกน้ำไปนะครับโอเคหมูตันคอกก็ตอนนี้ก็คือใครที่จะมาผสมพันธุ์หมูผมก็มาช่วยผสมพันธุ์ให้ผมได้ได้ตังค์ด้วย <laughs> เออผสมพันธุ์ทีเท่าไหร่วะอยากรู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราก็กดดูตรงคำว่าหมูนะครับแล้วก็ผสมพันธุ์นะครับ เนี่ยเออค่าค่าผสมพันธุ์ทีก็ใช้ประมาณเท่าไหร่น่าจะห้าพันแหละรู้สึกนะครับ เออห้าพันเบาๆนะช่วยช่วยกันนะช่วยกัน <laughs> คนละไม้คนละมือเออห้าพันผสมพันธุ์ทีผมได้ห้าพันนะช่วยผมหน่อย <laughs> จะได้แบบว่ามีคลิปแบบนี้ต่อนะครับผมนะโอเคแล้วก็ขุนแม่งต่อนะง่ายๆเลยเนี่ยตัวเล็กไอตัวเล็กก็เริ่มน้ำหนักร้อยโลละเราซื้อมาหมื่นสองน้ำหนักมาร้อยโลก็คือได้เจ็ดพันสี่นะครับก็เหมือนเดิมขุนแม่งไปนะขุนทีนึงก็ตังค์มันก็เพิ่มเรื่อยๆนะครับผมนะขุนทีนึงก็เพิ่มเรื่อยๆแดกให้มันแดกเรื่อยๆนะโอเค โอเคอ่าขั้นต่อไปก็คือฟาร์มต้องเวลเท่าไหร่เวลสามสิบนะครับแป๊บเดียวนะสามสิบเนี่ยเล่นกดแป๊บเดียวนะ เนี่ยขุนไปอย่างเงี้ยขุนรัวๆเลยเห็นไหมขุนให้มันกินรัวๆเห็นไหม เนี่ยยี่สิบสองอะไวไหมทุกคน แต่ให้แบบนี้มันเปลืองคือเรารอให้มันหิวแล้วเราให้อาหารมันจะได้เหรียญด้วยมันก็จะคุ้มนะอันนั้นอ่ะก็คือง่ายๆรีบขุนรีบขายนะครับขุนเสร็จรีบขายเลยนะครับ เออไม่งั้นแม่งจะวางยาจนน้ำหนักคุณหมดแบบผมอะที่ผมเคยบอกอะน้ำหนักเยอะๆเท่าไหร่แม่งวางยาจนน้ำหนักเกลี้ยงเลยนะครับ เนี่ยเลยเข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ เอออย่าอย่ามาวางยากันเลยง่ายๆนะอย่าอย่าวางยาหมูผมเลยทำอย่างอื่นก็ได้นะที่ไม่ใช่วางยา มาช่วยให้อาหารหมูผมด้วยก็ได้นะครับผมนะ เออหมูหมูน้อยหมูน้อยหมูหมูผมน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้หมูผมน้ำหนักสองร้อยละขายได้หมื่นเจ็ดแล้วนะครับอ่าปกติเราซื้อมาราคาเท่าไหร่เรามาดูซื้อมาหมื่นสองนะครับผมอ่าโอเคเริ่มเริ่มมีเริ่มมีราคา แล้วก็น้องหมูตัวนี้น้องหมูนี่ราคาสองหมื่นแล้วเห็นไหมครับขุนไปเรื่อยๆเห็นไหมที่ผมบอกขุนเรื่อยๆเลย เออขุนเรื่อยๆวิธีก็คือเราขุนเรื่อยๆให้อาหารน้องหมูขุนเรื่อยๆอาหารหมดก็ <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะครับอืมถ้าอาหารหมดทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็คือให้อาหารแฮมเบอร์เกอร์แล้วรอสี่ชั่วโมงพอน้องพอผ่านไปสี่ชั่วโมงแล้วน้องได้น้ำหนักก็มาขุนให้อาหารใหม่แต่ถ้าในขณะนั้นมีคนมาวางยาก็ต้องทำใจนะครับเพราะวางยาแล้วน้ำหนักมันลดไง นะครับผม อะไรเงี้ยให้อาหารน้องให้น้ำน้องซึมเข้าไปครับนี่ อาหารหมดแล้วนะครับสองหมื่นตอนนี้นะครับขายได้สองหมื่นตอนนี้ขายสองหมื่นสี่เห็นไหมตอนนี้ก็อาหารหมดแล้วนะครับวิธีก็ที่ผมบอกไปวันนี้เราจะมาเติมกันนะเออความจริงไม่อยากเติมนะ นะผมนะตังค์ไม่ค่อยมีไม่ใช่หรอกโอเคเนี่ยสิบสองกระสอบห้าสิบเก้าบาทต้องเอาว่ะรู้สึกเหมือนจะคุ้มนะห้าสิบเก้าบาทว่ะไอคลิปนี้โดนสามร้อยแล้วมั้งเนี่ยรู้สึก ไม่ได้แล้วเนี่ย น่าจะสามร้อยแล้วผมว่าน่าจะต้องพักแล้วล่ะเอาจริงๆนะซื้อแพ็คสำเร็จครับมาที่ร้านค้าเหมือนเดิมครับ ไป เฮ้ยมันมันซื้อได้อีกว่ะอันเนี้ยนะเออไหนไหนลองลองซื้อสองร้อยยี่สิบเก้าดิ เดี๋ยวดูก่อนได้กี่กระสอบอ่ะเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบสองกระสอบ น่าจะคุ้มแหละเออไอสองร้อยสองร้อยเก้าเก้าเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าคลิปนี้เราโดนไปประมาณห้าหกร้อยนะผมว่าพอแล้วนะ คลิปนี้พอแล้วล่ะควรพอแล้วล่ะผมว่านะ เออไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะนะครับผมนะโอเคสินค้าหมดไปที่เรียบร้อยนะครับ สินค้าเกลี้ยงไปที่เรียบร้อยเหลือแต่เหลือแค่แพ็คไหนละอันนี้โอเคหมดละแพ็คหมดละ นี่เอ่อแพ็คนี้ อ๋อนี่ไงนี่ไงเอ้ยมันมันเติมได้เรื่อยๆเลยไอไอสองเก้าเก้าเนี่ย เฮ้ยแพ็คนี้คือเติมได้เรื่อยๆเลยเหรอ เติมได้ไม่จำกัดอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะถือว่าเจ๋งมากเลยนะตอนนี้มาดูนะครับว่าเออเรามีอาหารเท่าไหร่แล้วอาหารของเรามีอยู่อ้าวเขียอาหารอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเค เนี่ยส่งรับอาหารก่อนโอเค เติมเอาหมูครับผมโอเคครับเติมครับแล้วก็ให้อาหารเหมือนเดิมครับ อืมแล้วเราเอาน้องโตนะครับน้องโตแล้วเดี๋ยวเอามาขายกัน ว่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับว่า หนึ่งพัน โลของน้องเนี่ยได้เท่าไหร่เออได้ประมาณกี่บาทนะครับผมนะรอดูรอดู หมูพันโลจะได้ถึงล้านหรือเปล่าวะ อยากได้สักล้านหนึ่งเอาจริงๆจากใจจริงเลยนะ ได้สักล้านค่อยยังสบายใจหน่อยนะครับโอเค สามร้อยโลแล้วตอนนี้เราขุนไปเรื่อยๆนะครับ ขุนไป PDN นักขุน PDN จอมขุนหมูเขาเรียกกันนะแฮชแท็ก PDN จอมขุนหมูนี่ครับแฮชแท็กมาเลย นี่มีแฮชแท็กก็มาครับผมนะ เออแฮชแท็กกันหน่อยให้ชื่นใจได้เห็นสักห้าแฮชแท็กผมจะดีใจนะ นี่ได้ได้ได้เวลยี่สิบสี่แล้วเห็นไหมครับก็เวลสามสิบนะขุนจนแม่งสามสิบอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ได้เวลอะไรนะครับเอาหมูแฮมเบอร์เกอร์ไปขายแล้วกันนะอ่ะผมตัดสินใจละหมูแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งพันโล ลองเอาไปขายดูว่าจะจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับทำเป็นหมูพะโล้ อ่ะจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับอ่ะ ลองดูกันไม่เสียหลายนะกดผมกดอยู่ตลอดนะนี่ผมกดอยู่ตลอดนะครับ เออไอ้จุ้ยก็มองตลอดเวลาก็นั่งคุยกับไอ้จุ้ยได้ เอาจริงไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยก็เงาเงานิดนึงไอ้จุ้ย ไอ้จุ้ยมันก็แบบมองผมอย่างเดียวไงผมก็สงสารมันอยากจะคุยกับมันอะแต่พ่อทำงานอยู่ลูกเดี๋ยวพ่อทำคลิปเสร็จแล้วพ่อไปเล่นด้วยนะลูก
ได้เลยครับ เดี๋ยวพ่อค่อยมาเล่นกับผมนะ พ่ออัดคลิปหมูไปก่อน
ขอบคุณมากด้วยเข้าใจนะเก่งมาก
ครับพ่อ มึงตาย
อ้าวไอ้เด็กเหี้ยโดนกูต่อยครับผมโทษครับขอโทษที่ใช้ความรุนแรงนะ ขอโทษที่ใช้ความรุนแรงกับน้องจุ้ยด้วยนะครับผมโอเคเนี่ยสุดยอดนักลงทุนใช้ร้อยเพชรเห็นไหมเอาก็มากดรับกันนะนี่อยากจ้างยามสองครั้งรับมาเห็นไหมได้ได้เป็นเพชรมาเยอะแยะนะครับผมนะเออสุดยอดสายเปย์ใช้ทองร่วมห้าแสนเนี่ยได้อีกห้าได้อีกห้าแสนเห็นไหมครับก็กดอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ ขุนหมูไว้นะครับหมูแฮมเบอร์เกอร์น้ำหนักอยู่ที่หกร้อยหกสิบแล้วครับโอ้ได้อยู่น่าจะน่าจะเกือบถึงอยู่ ถ้าไม่เกือบถึงสงสัยต้องใส่อีกสองร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมทุกคน <laughs> แต่ผมว่าไม่เอาแล้วนะ เดี๋ยวผมไปซื้อเอาในร้านค้าแล้วกันใช้เพชรซื้อเอาดีกว่า <laughs> นะครับน่าจะไม่ไหวแล้วหมายถึงกูไม่ไหว <laughs> เงินในบัญชีกูไม่ไหวแล้วเหี้ยนะครับทุกคน งามไส้ ยัดหมูไปเรื่อยๆนะครับยัดไปเรื่อยๆ ยัดแม่งเดียว ยัดหาเฟสเฟ่อย่างเดียวครับยัดหาใต้ยัดใช้สโลอย่างเดียว จะยี่สิบหกลเวลครับเห็นไหมฮะยัดอย่างเดียวเดี๋ยวสิบสี่อันละ ให้หมูอย่างเดียวครับ กินเข้าไปขุนเข้าไป โอเคนะ level up ครับโอเคยี่สิบหกไปครับสวย
Okay.
อ่ะแต่มาทำหมูพันโลขายจะเป็นไงครับ ขุนอย่างเดียว โอเคเวลยี่สิบเจ็ดไปแล้วครับอ่ะตอนนี้หมูน้ำหนักหนึ่งพันแล้วครับหนึ่งพันสองกิโลแล้วเย้ นะครับหมูแฮมเบอร์เกอร์แสนอร่อยนะครับหนึ่งพันสองกิโลนะครับโอเคแล้วหมูธรรมดาล่ะหมูธรรมดาราคา เจ็ดหมื่น เองนะครับผมแต่หมูแฮมเบอร์เกอร์แสนสี่เลยนะครับหมูอันนี้เก้าร้อยเก้าสิบสี่โลขายได้ เจ็ดหมื่น นะครับก็ยังคุ้มกว่าเดิมนะเพราะว่าอันเดิมมันมันซื้อมาเท่าไหร่ล่ะถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณ อืมหมื่นสองนะครับโอเคมาที่ร้านค้าเลยแล้วก็ item นะครับเราทำการทำเครื่องพะโล้นะน่าจะเป็นเครื่องพะโล้หรือเปล่าซื้ออันหนึ่งสามพันห้านะครับ ปึ้งเข้าไปเอาเอาหมูแฮมเบอร์เกอร์มาขายนะอ่ะหมูแฮมเบอร์เกอร์คือตัวไหนหมูแฮมเบอร์เกอร์ตัวนี้นะครับอ่ะน้ำหนักก็คือ หนึ่งพันสอง กิโลนะครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้าหากว่าเราเอาหมูเนี่ยไปทำพะโล้เนี่ยนะครับผมเนี่ยหมูต้มพะโล้เนี่ยมันจะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับผมอ่ะหมูนะครับแล้วก็มาที่อันนี้เลยนะครับ หนึ่งพัน กิโลนะครับผมอ่าเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับใช้เงินในการแปรรูป สองหมื่นเก้าพัน นะครับกดแปรรูปไปสาม สอง หนึ่งสกิปปังโต ราคาที่เราได้ก็คือโอ้โหเป็นไงครับ สี่แสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ครับผมนะเป็นไงเงิน สี่แสน มาโดยพริบตาเดียวถ้าหากกด skip เลยเสร็จทันทีก็ใช้ประมาณยี่สิบสี่เพชรนะครับผมนะโอเคกด skip ไม่ต้อง skip นะโอเครอไปสองชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็ได้ตังค์สี่แสนนะ easy easy ก็ประมาณนี้นะก็ประมาณนี้คือแบบไม่ไม่ถามว่าเป็นไงบ้างก็ไม่ยากเย็นอะไรนะครับผม <laughs> หนุกหนานหนุกหนานดีโอเคเราทำการไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็ไปซื้อหมูเพศเมียมาอีกตัวแล้วกัน เออหมูสวิตตี้ซื้อมาอีกตัวนี่ยืนยันไปเลยครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำให้มันโตนะเออเร่งให้มันโตหน่อยนะครับผมเออโอเคเป็น ยาเร่งโตนะครับผมนี่ยาเร่งโตโอเคยืนยันไปนะครับพอพอมันโตทีนี้ก็มีคนมาผสมพันธุ์เราก็ได้ตังค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแนะนำว่าให้ add เพื่อนกันไปเยอะๆนะครับไปหา add เพื่อนคนอื่นไว้เยอะๆส่วนส่วนใครที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรใคร hack ของเราก็ลบเพื่อนแม่ง <laughs> เออเดี๋ยวผมไปรับเพื่อนให้นะครับใครที่ add มาเนี่ยก็มารับเพื่อนก่อนเพื่อนผมร้อยห้าสิบแล้วผมรับอีก รับรับเกินได้ไม่รู้ เออรับเกินได้วะทุกคน มันรับเกินได้วะ รับเพื่อนเกินได้ด้วยโคตรเท่เลยครับผมเนี่ยรับหมดเลยเนี่ย เอออย่าอย่ามาวางยากูแล้วกันแค่นั้นขอแค่นั้นมาช่วยผสมพันธุ์หน่อยนะครับ เนี่ยมีเพื่อนร้อยห้าสิบคนเห็นไหมครับ เพื่อนผมเยอะมากนะครับผมรับไป โดนไหมเนี่ยจะฟาร์มกูจะโดนอะไรวะเนี่ยกูรับขนาดเนี่ยเอออย่ามาโดหมูกูเลยผมอาจจะไม่ได้ประมาณสองสามวันเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวมาอัดคลิปตลอดเวลานะไม่ต้องห่วง เออจะคอยมาอัดคลิปตลอดแล้วก็ไม่ได้รู้ไม่รู้ว่าได้ลงวันไหนเหมือนกันเพราะผมก็มาเล่นช้านะครับเล่นช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขา นะครับขออภัยด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะพยายามอัพลงให้เรื่อยๆจนแบบว่าฟาร์มหมูตันอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพักกันนะครับประมาณนี้นะครับผมนะลงไว้เก็บดูเป็นความทรงจำมากกว่านะครับผมนะเออผมแบบชอบกลับมาดูอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุกนะถ้าเราเราแบบได้ได้บ่นได้อะไรพูดอะไรในคลิปไว้แล้วก็มานั่งดู เออว่าเมื่อประมาณสองปีที่แล้วปีที่แล้วกูพูดที่อะไรไว้ว่า <laughs> มึนชิบหายนะครับผมนะเนี่ยมีคน add มาเต็มไปหมดนะครับผมนะผมก็มารับเพื่อนให้นะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะที่รับช้าโอเครับรับหมดละอันนี้รับหมดละ อ่ะเพื่อนผมเท่าไหร่ดูรอบนี้ สุดเข้าไปเพื่อนกูร้อยห้าสิบเอ้าทำไมมันยังแค่ร้อยห้าสิบอยู่วะ refresh ดิ เพื่อน เออร้อยห้าสิบทับร้อยยี่แต่เมื่อกี้กูรับเพิ่มมันเยอะนะหรือว่ามันบั๊กวะ <laughs> เออน่าจะได้แค่ร้อยห้าสิบอะดูจากทรงกันทุกคนประมาณนั้นละกันประมาณนั้นละกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับดูจนจบคลิปนี้ก็เพียงแค่คุณกดไลค์ Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยเจอเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนกับ Happy Hog หรือว่า Happy คนเลี้ยงหมูครับสวัสดีครับ ไอ้จุ้ยมาลาดิจุ้ยมาลามาลาคนดูหน่อยครับ
ได้ครับพ่อ ขอบคุณมากๆจากใจจริงที่ดูคลิปพ่อจนจ นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากจุ้ยน่ารักมาก
ยินดีมากครับพ่อมึงตาย
อ้าวไอเด็กขี้ตีโดนต่อยครับผมขอโทษด้วยที่ที่ที่ต่อยจุ้ยนะครับผมโอเคจุ้ยบ๊ายบายกัน
บ๊ายบายครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ใครยังไม่กด subscribe กด subscribe ให้พ่อผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
น่ารักมากจุ้ย อืม
ไป ไปได้แล้วไอ้พวกเหี้ย
เอาไอ้สัตว์มึงด่าคนดูได้ไงจุ้ยไอเด็กเปรตนี่
พ่อครับผมปากหมา
ลูกลูกผมมันปากหมาครับผม ผมตบให้ละผมตบให้ละ
พ่อตบผมทำไมผมไม่เจ็บ
น่ะไม่เจ็บแล้วมึงจะร้องทำไมอ่ะ
ผมกวนตีนพ่อครับ
น่ะน่ารักมากโอเค bye bye
บ๊ายบายพ่อมึงตาย
เอ้าด่ากูเหรอไอเด็กเหี้ย
ผมไม่ได้ด่าครับผมนะผมพูดเลยเลย
อ๋อแล้วไปลูกพ่อขอโทษโอเค bye bye ครับผมนะ
อ่ะบ๊ายบายมึงไว้สักทีดิไอ้สัส
มึงบอกใครมึงบอกคนดูเหรอ
บอกมึงแหละพ่อ
อ้าวเหี้ย